ฮัลโหลค่ะกราบนมัสการจ้าพระอาจารย์
อ๋อน้องเบลวะนี่
แม่นจ้าน้องเบลค่ะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไป อืม
น้องเบลเพิ่งได้โทรค่ะพระอาจารย์
อ๋อ
เพิ่งจะได้โทรเนาะงวดก่อนก็บ่ได้ตัวเลขนำพระอาจารย์แม่นบ่
อ่า
งวดก่อน
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็ได้เต็มๆเลยโค้งสุดท้ายก็ได้งวดก่อนงวดที่แล้วนะ
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนน่ะบ่จ้า
โอ้ เต็มเต็มเลย
ถูก ถูกบ่จ้าถูกตัวใดจ้า
ติดต่อบ่ได้เนาะอาตมาบ่มีไลน์บ่มีหยังว่าจะไปไสเนาะบ่คือจังบ่มีคนโทรเนาะโทรไปบ่ติดจักเทื่อแหม
แม่นจ้าเพราะว่าไปต่างประเทศมันก็ใช้ซิมของประเทศไทยบ่ได้เดะจ้า
โอ้ โอ้น้องเบลไปต่างประเทศติ
จ้า
โอ้ก็สะพอ อาตมาโทรยามใดเอาว่าคือบ่รับบ่
<laughs>
โอ้
จ้า
ก็บ่รู้เนาะอาตมาบ่รู้เว้ย
<laughs> เอ้าว่าแม่นพระอาจารย์เบิ่งจะได้เบิ่งคลิปอยู่บ่ได้เบิ่งบ่ค่ะน้องเบลก็เว้าอยู่ในคลิปอยู่
บ่บ่ได้เข้าเบิ่งหยังเสีย อ๋อแสดงไปต่างประเทศแต่พอได้เงียบหายไปว่าโทรคือบ่
จ้า แม่น ก็ปกติก็ได้ตัวเลขนำพระอาจารย์ทุกงวดเนาะมีงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานั่นล่ะบ่ได้เพราะว่าบ่มี LINE จะโทรได้เฉพาะ LINE ค่ะโทรเบอร์โทรได้
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ ก็เข้าเต็มๆเลยงวดเมื่อกี้นี่ที่ผ่านมาน่ะ โอ
ตัวใด้ค่ะตัวใดพระอาจารย์งวดที่ผ่านมาได้ตัวใด
ก็ อีหยังก็ สองศูนย์อีหยังนี่น่ะอ่าตัวท้ายตัวตัวล่างมันน่ะสองศูนย์น่ะ
โอ้ได้สองศูนย์ศูนย์สอง
สองน่ะ เออ สองน่ะ กับอันนั่นแหละหนึ่งเก้าหกบ่อ่า
ถูกทั้งถูกทั้งสามตัวสองตัวบ่ค่ะพระอาจารย์
นั่นแหละ เออถูกทั้งบนทั้งล่างตัว
ป๊าดได้เลขมาแต่ไสจ้า
มันก็เลขนั่งของมันส่งสุดท้ายนะน้องเบล
โอ
ไม่ได้โทษ
้
กระโทษที่ต้อนน้องเบลก็ปล่อยให้ห้ากระหาวว่าคือบุรับเนาะว่าไม่ใช่เนาะว่า
อืมเสียดายเนาะจ้า
ก็บ่รู้
ก็บ่มี LINE กัน
ก็บ่รู้ว่าไปตั้ง ก็บ่รู้ว่าไปต่างประเทศเนาะ
ถ้า แม่นถ้ามี LINE กันก็จะได้ตัวเลขนำพระอาจารย์อยู่งวดที่ผ่านมาบ่มี LINE
เออแม่นแล้วก็พอแล้วคัน
แล้วมีอั่นคนถูกนำบ่จ้าคนที่เพิ่นไป
อ่าก็ก็ถูกอยู่ได้หมวดก็เจ้าถูกก็ถูกอยู่
อืม
อ่า
เสียดายเนาะจ้ะถูกทั้งบนทั้งล่าง
เออก็ถือคนละแสนสองแสนก็มีหาลางคนแต่เจ้าได้
แต่ว่า แต่ว่าพระอาจารย์เตบ่ได้บ่ได้ให้ทางช่องอื่นแม่นบ่ค่ะมีแต่น้องเบลแม่นบ่
อ่าช่วงนั้นมันอันนี้ไปแล้วเด้น้องเบลเด้ว่าที่โทรบอกอยู่พอดีน้องเบลโทรมาไปแล้วเขาเจ้าไปแล้ว
จ้า
อ่า
ไปไสจ้าบ่เข้าใจมีคนมีให้ช่องใดหรือเปล่าช่อง YouTube นั่นแหมจ้า
โอ้ ช่อง YouTube มันมันเอียง ค้อนพระรวยไปหยังนี่ล่ะมันมันโทรมาเอาอ่ามันโทรมาเอา
อ๋อ อ๋อ จ้าจ้าบ่เป็นหยังค่ะ
ไม่ค่อย
<coughs> อืม
อ๋อ ก็โทรหาน้องเบลมื้อนั้น <laughs> มันบ่ได้โทรกลับก็เลยพอดีฟ้อนพระรวยมันโทรมาเอา
อืม แต่ว่างวด แต่ว่างวดวันที่หนึ่งบ่ได้วางช่องใดแม่นบ่ค่ะ
อ๋อบ่ได้วางช่องใดอันนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
เพิ่งจะช่องนี้งวดนี้เนาะที่มี
เออ
วางช่องอื่นนำ
อ่านั่นล่ะนั่นล่ะ
จ้าบ่เป็นหยัง
จะวาง ฟ้อนพระรวยมืดมืดเอามืออันมืดโทรไปหาน้องเบลมื้อนั้นนะ
จ้าบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยัง
อ่า อ่า
งวดนี้ก็ได้แล้วเนาะค่ะพระอาจารย์
ได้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 แล้ว
เป็นเลขนั่งคือเก่าบ่คะเลขนั่งคือเก่าบ่
เลข เลข เลขนั่งเลขฝันคือเก่าหั่นล่ะอ๋อเลขนั่งคือเก่าก็เลขนิมิตฝันล่ะ
อ๋อเอามาผสมปนเปกันแม่นบ่จ้า
อ่ามาผสมกันก็เลขนั่งล่ะเลขฝันนำ
อืม ฝัน ฝันคืนใดค่ะ
ฝันเมื่อคืนกินวันโกนเกี้นี่เมื่อคืนเนี่ย
จ้า
ฝันวันโกนเมื่อคืนฝันปู่เอาอันดอกบัวมาให้ยี่สิบสามดอกอ่าเพิ่นมาขอนมัสการประสานเพราะว่าหลวงปู่ปู่ใส่บุปู่นวัดนี่หมดเลยว่ายังไงวะ
จ้า
มันผู้เจ้าที่สงสัยเป็นผู้เจ้าที่เพิ่นเอาดอกบัวมาขอกราบนมัสการมาสั่นมันว่าดอกบัวยี่สิบสามยี่สิบสามดอกกับไอ้หยังเงินเจ็ดบาทไหม
ดอกบัวยี่สิบสามดอก
อยู่ใน
เงินเจ็ดบาท
อ่าอ่านั่นแหละเพิ่นมาถวายเพิ่นขอกราบนมัส
ในความฝันแม่นบ่ค่ะในความฝัน
การ ในความฝันในนิมิตฝัน
จ้า
นางวันโกนนี่ล่ะแล้วก็มานั่งเด้น้องเบล
นั่งคือเมื่อคืนคือกันบ่ค่ะ
อ่านั่งขึ้นคือกันเอ่อฝันแล้วตอนเช้ามาลุกมานั่งอีกตีหนึ่งนี่แหละประมาณตีหนึ่งพอดีมาเห็นตัวเลขนี่แหละไอ้หยังเจ็ดห้าสองอ่ามันหมุนลงมาเอา
อืม
เมื่อใส่นอกบัดนี้ว่ามันคือมาใกล้เคียงกับเลขฝันใช่นอกวะ
จ้า
ว่าอืมเลขฝันมันสองเจ็ดสองสองสามเจ็ดอันนี้มันเจ็ดห้าสองไหมนะ
อันนี้เลขนั่งเนาะเจ็ดห้าสอง
เลขนั่ง อืมเจ็ดห้าสองเลขนั่งนี่นะ
เม็ดเดียวเลยบ่ค่ะพระอาจารย์
ก็นั่งเจ็ดนั่งต่อต่องวดมากก็มีสองศูนย์เด้อแต่ต่องวดบุญมา
อ๋อ เอ้าตัวเก่าบ่ค่ะ
บ่สองศูนย์แปดสองศูนย์แปดนะ
อ๋อ สองศูนย์แปด
ว้าว
อันนี้นั่งต่องวดเนาะสองศูนย์แปด
นั่งต่องวด <coughs> กับหยัง ขึ้นแรกๆนะ สามศูนย์หกนะ
กับสามศูนย์หก
อ่า เออขึ้นแรกๆตัวโตติดมือเลขออกเลยนะ
จ้า
อ่านั่นแหละเท่านั้นแหละมีเท่านั้นแหละที่มันได้มาตรงนี้
อืม
สองสามคู่สี่คู่
อ่าสรุปเนี่ยค่ะพระอาจารย์เลขฝันมีตัวใดแน่เลขนั่งมีตัวใดแน่บานนี่สรุปให้คุณผู้ชม
นะ เลข <coughs> เลขนั่งมีหนึ่งสอง สามเลขนั่งมีสามเลขฝันมี อันนั้นหนึ่ง
เลขนั่งมีสามศูนย์หก
มีสอง มีสอง อ่าสอง
สองศูนย์แปด
แปด แล้วก็เจ็ดห้าสอง
ก็เจ็ดห้าสอง
เออเลขสองสามเจ็ดนี่เป็นเลขนั่งเป็นเลขฝันอะไรเนี่ย
สองสามเจ็ดเลขฝัน
อ่าเท่านั้นแหละ ผม มีแค่นั้น
พระอาจารย์จะตัดสองโตบ่ค่ะมักมักชุดใดเป็นพิเศษบ่
อ๋อมักสองตัวกับสามเจ็ดกับสองห้านี่แล้วห้าสองนี่แหละ
อ๋อถ้าตัด
อ่า
ถ้าตัดสองโตก็สองห้ากับสามเจ็ด
สามเจ็ด อ่าเท่านั้นแหละ
ก็แสดงว่า เน้นเน้นสามโตคือสองสามเจ็ดกับเจ็ดห้าสองบ่ค่ะ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละโยมนั่นแหละ
อืม
เออเท่านั้นแหละซุมนี้ไปศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์หกนี่เป็นตัวรองเด้อซุมนี้ซุมนั่งคน
แล้วก็มีศูนย์แปดกับศูนย์หกนำเนาะ
อ่าเป็นตัวรองซุมนั้น
จ้า
ตัวเน้นคือมีสองตัวนี่แหละสามเจ็ดกับห้าสองนี่ โยม
จ้าได้แล้วบาดนี้ตัวเลขของพระอาจารย์เตงวดที่ผ่านมาก็เสียดายบ่ได้ตามบ่มีไลน์กัน บ่มีไลน์พระอาจารย์
ไม่ไม่ไล่กัน ติดต่อกันไม่ได้
<laughs> พระอาจารย์ก็พยายามติดต่อหาน้องเบลอยู่ได้เนาะโทรบ่ติด
เอออ่าก็โทรหาบ่ติดเนาะไปใส่เนาะว่าปล่อยหาก็บ่ติดเอาว่าเพิ่นไปใส่เนาะ โทรหาปล่อยหาแนวนี้เราจะเอาบ่เพิ่นไปใส่หมดนี่ว่า
โทรบ่
โทรไปย่ำได้ไว้บ่แล้วบ่
พระพระอาจารย์บ่บ่เล่นไลน์บ่จ้า
มันมันเครื่องนี้มันเล่นบ่ได้เพราะตัวเล่นไล่มันนี่หลานมันเอาไป
อ๋อ
สาเหตุมันน่ะ
อ๋อโทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียวเนาะจ้า
เออหลานมันเอาเปลี่ยนเอาแม่ ตัวเล่นไล่มันมาเอา ประมาณ
อ่าเดี๋ยวน้องเบลสรุปตัวเลขพระอาจารย์เตก่อนจ้า
อ่า
สำหรับตัวเลขของพระอาจารย์เตนะคะงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีเลขฝันเนาะเลขฝันเม็ดเดียวคือสองสามเจ็ด
อ่า
ส่วนเลขนั่งจะมีสามหางคือสามศูนย์หกกับสองศูนย์แปดนี่ฝันเอ้ยบ่แม่นนั่งตาตองงวดเนาะจ้า
นะ อ่าต้องหมดนะ
เจ็ดห้าสองนี่นั่งหมู่บ้านนี่
แล้ว นั่ง อ่าเป็นวัน
จ้า ถ้าตัดสองตัวก็จะได้สองห้า
นะ
สามเจ็ด ศูนย์แปด
อ่า
กับศูนย์หก ตัวที่ชอบที่เน้นคือสองห้ากับสามเจ็ด
อ่า อ่า
จ้ะก็ให้เล่นบนล่างไปกลับเนาะค่ะพระอาจารย์
ไปกลับไปกลับไปกลับเลยอ่า
เนาะ ป้องกันไว้นำเด้อค่ะคุณผู้ชมกะเล่นไปกลับบนล่างด้วยนะคะ อย่าลืม เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วพระอาจารย์ให้พรญาติโยมนะจ๊ะที่เพิ่นฟังคลิปนี้อยู่
ญาติโยมทุกผู้คนเด้อผู้ใดเข้าก็ขออนุญาตเด้อไอ้ที่ที่ งวดต่อผ่านๆมาหาหมดที่ต่อกันบ่ได้ขออนุญาตนำญาติโยมพวก เอฟ ซี พวกนั้นก็ได้ขออนุญาตนำเด้อญาติโยมเด้ออันนี้แต่มาเข้าใหม่งวดนี้ อ่าปกติมันก็เข้ามาทุกงวดแหละแต่ว่ามัน โทรศัพท์มันติดต่อกันบ่ได้มันไล่เรื่อยหยังบ่มีตัวนี้ก็เลยเพิ่งมาติดต่อเพิ่นเมื่อกี้นี่น้องเวียงเมื่อกี้นี่เอาขออนุญาตว่าคำอันใดก็ขอให้ญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกสิ่งทุกประการขอให้พวกท่านจงมีแต่โชคแต่ลาภถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเด้อขอเจริญพรทุกๆท่านทุกคนญาติโยม เจริญพร
สาธุค่ะ
เจริญพรโยม
จ้ากราบขอบพระคุณพระอาจารย์เตหลายๆเด้อจ้า
เจริญพรโยม
จ้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
สาธุ สาธุ สาธุ